ครับมื้อนี้จะมาให้อาหารปลาครับ เพราะว่าปล่อยลงไป ได้ อาทิตย์หนึงแหละครับ ปล่อยลงไปนี่ ก็มีมีปลา ตะเพียนปลานิ่นนะครับ มีปลาตะเพียนปลานิ่นครับ เพื่อว่า เป็นแหล่งอาหารนะครับ เป็นเป็นแหล่งอาหาร ของครอบครัวเนาะของครอบครัว ในบ่อพลาสติกนะครับ ในบ่อพลาสติก อ่า บ่อเก็บกักน้ำรดทุเรียน ก็เลยว่าเอาปลามาปล่อยนะครับ ครับมาเบิ่งกันครับกำลัง กำลังกินอาหารนะครับ เพราะว่าปล่อยแต่ที่แรกก็กินอาหารบ่ดี ครับนี่คือ การ เฮ็ดหรือว่าการ ปรับปรุงสภาพน้ำนำนะครับเพราะว่า ปลานี่ก็อาจจะเป็นว่า เมื่อกินอาหารเข้าไป ก็คงจะ ถ่ายเป็นมูลปลาเป็นขี้ปลาอาจจะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเป็นปุ๋ย ไปใส่ทุเรียนน้ำนะครับเป็นปุ๋ยไปใส่ทุเรียนน้ำ ก็เลย เอามาปล่อยนะครับ ครับไปทั้งนั้นแหละครับคุณ ปลาสิบ ห้าถุงนะครับปลาสิบห้าถุง แต่ว่าในเนื้อที่บ่อนี่ก็ กว้าง สิบเมตรยาวสิบสองเมตรนะครับเกือบเกือบมณฑลเบิ่งแล้วก็เกือบมณฑล นะครับน้ำ น้ำก็ตีระดับขึ้นมาคู่เลยนะครับเอาพยางปูขึ้นมาก็ระดับน้ำสูงขึ้น ฟังทางนั้นล้นนะครับฟังทางนั้น เขาเปิดพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งมือนี่ก็ก็ล้น ล้นออกไปเพราะว่า ระดับมันบ่ บ่เท่าเทียมกันไปได้ปรับปรับบ่ทันได้ระดับนะครับ ก็ เฮ็ดให้น้ำล้นก้อนทั้งนั้นนะครับก็จะจะเฮ็ดขึ้นอีกนะครับจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับก็คลิปนี้ก็มา นำเสนอนะครับนำเสนอให้ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เป็นเกษตรกร ได้ได้เบิ่งนะครับบ่อบ่อน้ำบ่อน้ำ รด สวนทุเรียนนะครับทั้งนั้นก็เป็น เป็นสวนทุเรียนนะครับโดยรอบ ในในร่องมันร่องข้าวโพดกำลังปลูกใหม่ นะครับคลิปนี้ก็ พบปะ เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ